ครับผม ขอบคุณครับ พี่น้อง ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ครับ ดูครับ นี่ อ้าว ตัวบ่ใหญ่ครับผม ป่นบูดครับ นี่ครับผม ตัวงามๆ เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับ บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 12 มกราคม 2569 ครับผม ครับ มื้อนี้บอมเต๊ะก็พามายามตุ้มครับผม มาใส่ตุ้มมุ้งไว้เมื่อวานครับผม ใส่กุ้งครับ กุ้งขาวครับผม แถวไฮ่แถวนาครับผม กลับมาปักเบ็ดไว้ครับผม ลุ้นครับผมว่าสิหมานอีหยังแน่มื้อนี้ครับผม หมายกะบ้านคำคูณลาดครับผม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ลุ้นกันนำกันครับผม ว่าโชคสิหมานบ่ครับ หลังแรกแหกหมานครับ ใส่ตุ้มกุ้งครับผมมื้อนี้ มิดซีรีเลยครับ กุ้งขาวเด้อครับผม อ้าว มีครับ มี อุ้ย กุ้งขาวตัวน้อยๆ ครับ นั่นครับผม ได้ยุบหนึ่งอยู่ครับ ใส่แต่กุ้งก้ามหลายครับผม มาลองกุ้งขาวเบิ่งครับผม ประมาณอยู่ครับ มาลุ้นหลังนี้นำกันพี่น้อง ใส่กุ้งขาวแล้วครับ เป็นจังไดครับผม มีโตบ่น้อ ใส่แล้วครับ อู้ย บ่มีพอโตครับ มีปูโตหนึ่ง อุ้ย คือเป็นจังซี่เนาะบาด หลังบ่หันบ่ถืกพอโตพี่น้อง หลังนี้ก็สงสัยเงียบกริบแล้วครับ อุ้ย บ่มีเลยครับผม โทษนี่บ่มีกุ้งเลย หมายนี่แห้วแล้วครับผม กุ้งก็บ่มีครับ โอ้ย <laughs> คืออยากกินก้อยกุ้งขาวๆ ครับ แต่ว่าบ่ถืกบ่หมานเลยพี่น้อง หลังนี้ก็เป็นจังไดครับ บ่มีอีกคือเก่าครับ ได้สี่ห้าตัว โอ้ย หลังนี้เป็นจังไดครับ โอ้โห มีแต่หอยกับปู กุ้งบ่มีเลยครับ <laughs> นี่ ยามกุ้งก็บ่หมานแล้วพี่น้อง มาเบิ่งเบ็ดครับ ใส่ไว้ครับผม เบ็ดก็อยู่ดีพี่น้อง แดดก็แจ่มแล้วนะครับผม เช้าหนาวแล้วครับ ตื่นขึ้นมาอากาศเย็นเย็นครับผม โอ้ย ใส่ตุ่มกุ้งก็บ่หมานครับ หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม มายามเบ็ดครับ แล้วเช้าบ่น้อพี่น้องมื้อนี้ หลังนี้ก็บ่มีหยังครับ หลังนี้ก็บ่มีครับ มิดจีรีพี่น้อง เอาพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับผม โอ้ย ยังบ่น้อครับผม คือมิดซีรีครับผม คันเบ็ดครับ แต่ว่าบ่เห็นโตครับผม สงสัยละไปแล้วล่ะครับผม ไปเบิ่งพี่น้อง ยังบ่น้อ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ยังอยู่พี่น้อง ปลาช่อนครับ ครับ เดี๋ยวเอาไปให้พี่น้องเบิ่งครับ ฮอดบ่น้อครับผม พี่น้องได้เห็นบ่น้อครับ นี่ครับผม เอาเพิ่นครับ นั่นล่ะพี่น้อง ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ครับ นี่ครับผม ตัวงามๆ เลยครับ ขออนุญาตปลดครับผม เพิ่นก็กินบ่เลิกครับผม อุ้ย เกือบบ่อยู่พี่น้อง เกือบเพิ่นไปนี่จาก อุ้ย <laughs> เย็นหลายครับ มือกะจังละครับผม หมานแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม ครับ ไปต่อครับผม ว่าสิได้อีกจักโตบ่ครับ หลังนี้ก็บ่มีหยังครับ หลังนี้ก็อยู่ซื่อๆ พี่น้อง หลังนั้นก็มิดครับ ใส่ตุ่มก็บ่ได้บ่หมานเลยครับ กุ้งครับ เอาตุ่มมา 10 หลังพี่น้อง ได้ยกให้พี่น้องเบิ่งสองสามหลังครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ถืกครับผม เลยมายามเบ็ดครับ เบ็ดหลังใดก็อยู่ดีเบิดพี่น้อง โอ้ ได้ตื่มกันจักแต้มบ่น้อครับ หลังใดก็อยู่ดีเบิดสุหลังครับ หลังนี้มีตีงครับผม แต่ว่าบ่ทันเห็นครับ แต่ว่าเพิ่นตีงครับผม นั่นครับ ครับผม ขออนุญาตครับผม ตั้งกล้องก่อนครับ พี่น้องเห็นนำบ่น้อครับผม ปลาช่อนคือโตครับ อยู่ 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 อยู่ครับ นี่ อ้าว ตัวบ่ใหญ่ครับผม ป่นบูดครับ แต่ละมื้อจักสิไปหาหยังพี่น้อง ไปใส่ที่ตุ่มหลายก็เมื่อยครับ <laughs> ไปไกลๆ ก็บ่ได้บ่หมานครับ ต้องไปไกลๆ ครับผม ถึงภูพุ้นครับผม นี่ครับผม แต้มสองครับ อ้าว หมานมาแน่แล้วครับ ลุ้นต่อครับ เอาครับ หลังนี้ก็มีอาการพี่น้อง สีโค้งๆ ครับ อีหยังน้อครับผม นี่ครับ เอาคือบ่เห็นครับ มันขึ้นไปแล้วบ่ครับผม โอ้ย มาเกี่ยวใหม่ อุ้ย เบ็ดหักพี่น้อง เบ็ดหักเลยครับ อุ้ยครับผม ไปแล้วครับ หลังนี้บ่หมานเลยครับผม เบ็ดหักครับ บ่แม่นคันหักครับ เบ็ดหักเลยครับ หลังนี้ก็มีน้ำติงครับ มีน้ำติงพี่น้อง หากบ่ทันเห็นโตครับ จักเพิ่นติงหยังล่ะครับ อ้าว เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ พี่น้องเห็นบ่ ครับผม ครับ โตเพิ่นครับ เบ็ด ค่อยๆ ปลดเอานำกันครับผม นี่ครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ ขึ้นบ่ได้ครับผมบัด นี่ครับผม มันมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับผม แต้มสามก็มาแล้วครับ ครับผม เกือบพี่น้อง เกือบหลุด <laughs> เหลือน้อยเดียวครับผม แต้มสามครับ ครับผม สามแต้มหมานมาแล้วครับ ไปต่อครับ หลังนี้ก็อยู่ดีบ่มีหยังครับ หลังนี้ก็มิดอีกแล้ว ร้อนครับ หลังนี้เป็นจังไดครับ บ่มีหยังครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายเป็นจังไดพี่น้อง สุดท้ายก็บ่มีหยังครับผม อยู่ดีครับ เอาครับ เบิดแล้วครับผม สรุปผลงานครับผม เอาครับ ตอนนี้ก็สิพาพี่พาน้องพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่กลับบ้านแล้วครับผม ก็มาสรุปผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ นี่ครับผม ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ ครับ ได้ปลาค่อสามตัวครับผม หรือว่าปลาช่อนใหญ่ครับผม สามตัวครับ ถือว่าใหญ่เติบอยู่ครับผม ครับผม ตัวเพิ่นครับ นี่เบ็ดครับผม ปักเบ็ดไว้ เบ็ด 20 กว่าหลังนี่แหละครับผม สำหรับตุ้มครับ นี่พี่น้อง จนบ่ได้เทให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม มาใส่ตุ้มนำครับผม หลักก็มาใส่ตุ้มแล้วครับ บ่ได้บ่หมานเลยครับ ใส่ตุ้มครับ ตุ้มก็บ่แม่นน้อยหลังเลยพี่น้อง เบิ่งแน่ครับ 10 กว่าอยู่ครับผม ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ความได้ความหมานครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนคือเก่าละครับผม บ่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจครับ ครับ ขอฝากไว้คลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพร้อมเตในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าลุ้นกันใหม่ครับผม